เราอยู่กันที่โรงแรม Vanabelle นะครับดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้ท่ามกลางชายหาดแบบนี้
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
อ้าวจริงเหรอเมื่อกี้เดาถูกเหรออันนี้คือจะพาไปว่าทานเหรอ
ไม่มีของรางวัลให้นะ สามรอบค่ะ
<laughs> พี่ถ้าจะเล่าอะไรให้ฟังถ้าพี่รู้แล้วอย่าไปบอกใครนะขอสักงวดนะหลวงพ่อ ไฮครับทุกคนเรากำลังจะไปกันที่ที่ไหน เราไปกันที่ไหน
สมุย
สมุย
ยินดีต้อนรับสู่โรงแรม Vanabelle นะคะ ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนค่ะ
ทำไมต้องทำแบบนี้นะครับเป็นอะไรนะฮะ
เอ่อเป็นการต้อนรับของโรงแรม Vanabelle ค่ะ เราจะใช้การรดน้ำเป็นการต้อนรับค่ะเหมือนสืบประเพณีไทยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Vanabelle นะคะ ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
ไฮสวัสดีครับเราอยู่ที่สมุยแล้วนะครับเราอยู่กันที่โรงแรม Vanabelle นะครับอยู่บนเกาะสมุยตรงนี้เองเดินทางจากสนามบินเนี่ยประมาณหกกิโลเท่านั้นก็จะถึง Vanabelle แล้วนะครับใดๆนั้นก็ฝากทุกคนกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กด See First นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมผมเองจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ไปเที่ยวด้วยเวลาเราทำแบบ YouTube เนี่ยเราก็จะทำในคอนเซปต์ของการแบบมาเที่ยวแบบไลฟ์สไตล์ของพลัสเตอร์เนาะก็จะมีเที่ยวบ้างกินบ้างส่วนใหญ่ก็จะหนักไปเรื่องกินซะส่วนใหญ่แต่เรื่องโรงแรมเนี่ยต้องบอกว่าไม่พลาดแน่นอนเราจะพาไปดูในจุดของที่เป็นไฮไลท์ของโรงแรมถ้าเชื่อพลัสเตอร์บอกเลยว่าดีนะครับเพราะว่าเรามาแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องมีเรื่องดีๆทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ในส่วนต่างๆของโรงแรมเดี๋ยววันนี้พาไปดูให้ครบหมดเลยเรามานอนพักที่นี่อยู่กันแบบจุกๆนะครับสามวันสองคืนนะครับชื่อเต็มๆของเขาคือ Vanabelle รีสอร์ทเกาะสมุยงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนเพราะว่าเราเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะเดินทางมาจากสนามบินได้พักผ่อนหย่อนใจไปแล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารมื้อเที่ยงกันก่อนเลยครับไปกันเลยทาดานี่ก็คืออาหารมื้อเที่ยงของเรานะครับในเวลาแบบว่าบ่ายสองโมงนะครับห้องอาหารนี้เขาเรียกว่าห้องอาหารอะไรนะเมื่อกี้เราเดินไปเข้าห้องน้ำมาห้องอาหารพระนาลีนะครับก็คืออยู่ริมชายหาดแบบนี้เลยชิลๆแบบนี้นะครับสั่งมะพร้าวสักหนึ่งลูกนะครับกำลังดีเลยไหนลองขอทานดูก่อน อืม แซบดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้ท่ามกลางแบบชายหาดแบบนี้น้ำมะพร้าวสักลูกนะครับแล้วว่าเนี่ยคือบรรยากาศคือตรงนี้คือดีมากคือหันไปทางนู้นก็คือเป็นสระว่ายน้ำคือกินข้าวเสร็จโดดเลยจบไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมนะครับคือสมมุติว่าเราลาหยุดมันก็จะมีแบบคนพวกหนึ่งอารมณ์ประมาณว่าเป็นคนแบบเราแล้วกันชอบแบบว่ามีสายเรียกเข้าตอนแบบมาพักผ่อน <laughs> ไม่เปล่าหรอกเรื่องของเรื่องคือกูนี่แหละโทรหาเขา <laughs> ไม่ใช่เขาโทรหากูเออนั่นแหละก็เพิ่งวางสายไปเพิ่งได้ทานข้าวนะครับตอนนี้ก็กำลังรอกับข้าวอยู่ เรากำลังจะไปห้องอาหารคีรีนะครับไปห้องอาหารอีกแล้วไม่ใช่คือเราจะไปเดินดูก็คือขึ้นไปบนเขาผมเห็นแล้วว่าล็อบบี้อยู่ข้างบนตอนนี้เราจะ ไปเพื่อจุดนัดพบนะครับเพราะว่าจุดนัดพบเราอยู่ข้างบนเราจะไปแบบว่าเดินชมบรรยากาศรอบๆโรงแรมเพราะว่ามาเมื่อกี้นี้ยังไม่จุใจเพราะว่าเราเข้าห้องไปก่อนสมุยนะครับดีมากๆแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการแบบ staycation เนาะสมัยนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเทรนด์การทำงานแบบนอกบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฮิตมากๆยิ่งต่อไปนะครับการ balance ชีวิตให้ดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลย เอาผิดทาง
ทำงานเอา
เทรนด์การท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นด้วยแล้วก็ทำงานนอกบ้านก็สูงขึ้นด้วยอนาคตข้างหน้าเนี่ยอันใกล้ๆนะครับใกล้ๆเลยนะต้องบอกว่าใกล้มากๆคือคนไหนเลือกที่จะใช้ชีวิตได้แล้วก็เลือกที่จะทำงานที่ไหนก็ได้โดยที่แบบว่าการทำงานเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง fix อยู่ที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งหรืออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะครับต้องบอกว่าสมัยนี้ทุกอย่างเนี่ยจากออฟไลน์สมัยก่อนเนาะมันจะเริ่มมาเป็นออนไลน์มากขึ้นและคนก็จะเริ่มแบบหันมาใช้ชีวิตแบบออกมาข้างนอกแล้วก็เลือกที่จะทำงานได้แบบอิสระกันมากขึ้นคือเอาง่ายๆเลยนะครับมีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำรายได้ได้หลักแสนเออพูดแล้วก็เหนื่อยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อแต่ตอนเนี้ยขอพักก่อนขอเบรกก่อนเดี๋ยวเราไปคุณพี่อยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง <laughs> สวัสดีครับ
เอ่อแคนดี้นะคะเป็น head butler ที่นี่นะคะจะเอ่อพาทั้งสองท่านเดิน resort walk นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยพอดีด้านหน้า
ได้เลย ไหว้พระเหรอ
ใช่ค่ะด้านหน้าโรงแรมเนี่ยเราจะมีศาลพระพรหม
อ้าวจริงเหรอเมื่อกี้เดาถูกเหรออันนี้คือจะพาไปไหว้พระเหรอ
ไม่มีของรางวัลให้นะคะ
<laughs> เฮ้ยจะพาไปไหว้พระปัง
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปสักการะอ่าศาลพระพรหมที่อยู่ด้านหน้าโรงแรม
หน้าสุดตรงนู้นเลยขอสักงวดนะหลวงพ่อ ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อากาศร้อนมากค่ะมัน
พี่พัชจะเล่าอะไรให้ฟังเรื่องมันมีอยู่ว่าถ้าพี่รู้แล้วอย่าไปบอกใครนะก่อนหน้าที่เราจะมาสมุยเนี่ยเราไปเซ็นทรัลเวิลด์บ่อยมากอยากจะไปไหว้พระพรหมเมื่อไม่ถึงอาทิตย์
มีอยู่ ใจคือใจอะคิดว่าอยากไหว้
ใช่พี่พามาไหว้
จริงเหรอจริงเหรอคนรู้
จริงขนลุกเลยยังพูดกับพี่กันอยู่เลยว่าเราต้องไปไหว้พระพรหมนะเมื่อกี้ว่าจะพูดแล้วแต่ว่าแบบรอไหว้ให้เสร็จก่อน
สินะคะ เฮ้ย
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เราแบบเราสองคนแบบวุ่นวายมากมัวแต่กินไม่ใช่ <laughs> ไม่คือคือมัวมัวแต่แบบว่าทำนู่นทำนี่งานยุ่งทำธุรกิจด้วยแต่เราบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะพี่กันเราต้องไปไหว้พระพรหมเพราะว่าพระพรหมคือผู้สร้างยังพูดอยู่เลยว่าเราต้องไปขอพระพรหมเราต้องไปไหว้ท่านให้ได้แล้วก็แบบว่าพี่พามาไหว้เมื่อกี้จะพูดแล้วแต่พยายามแต่พยายามเก็บไว้แล้วก็แบบว่าเออเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่า
ลักษณะของโรงแรมเราเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะเหมือนท้องมังกร Vanabelle เนื่องจากว่า เราจะมีการตกแต่งหรือการจัดวางต่างๆเนี่ยอิงตามฟางฉุย
อืม
หรือว่าฮวงจุ้ยนั่นเองนะคะ
อืม
เขาเรียกว่าถุงเงิน
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ไหม
อ่า
<laughs> เนี่ยสายมูสายมู
ใส่มูใส่มูใส่มู
ไม่รู้ละสิ
ไม่รู้ดิ ที่มันเจ็บอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
อ่า ระบบเลือดไม่ดี
แล้วตอนนี้เจ็บไหม
ก็
เอาล่ะครับทุกคนมาเที่ยวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะสร้างรายได้กันนะครับพัดมีเคล็ดลับการสร้างรายได้แบบใหม่ที่อยากจะมาบอกเพื่อนๆนะครับคือง่ายแบบง่ายมากคือ simple มากก็คือสามารถทำบนมือถือได้นะครับเข้าไปเลยครับเข้าตามผมตอนนี้พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เก็ทฟิน ดอท มี ก็จะเจอหน้าตาสีสันสวยงามแบบนี้สามารถเลือกสินค้าไปขายได้คุณมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่าแบบการแชร์เนาะแต่มาเปลี่ยนการแชร์ให้เป็นรายได้กันดีกว่าครับกดเข้าเว็บไซต์ getfin ดอท มี เรียบร้อยแล้วนะครับสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะเสร็จแล้วล็อกอินเข้าสู่ระบบพอล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วคุณดูได้เลยว่าสินค้าไหนอะคุณอยากขายคือแค่คุณกดแชร์เนี่ยมีการซื้อผ่านลิงก์ตัวนี้ของคุณที่แชร์ออกไปคุณก็ได้ตังค์เลยและที่สำคัญการแชร์ของเขามันไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่าการแชร์ของเขาเนี่ยสามารถแชร์ได้ตั้งแต่ Facebook ไลน์ ไอ จี หรือจะเป็น Twitter หรือจะแค่คัดลอกลิงก์ก็ได้ตรงนี้เขามีสินค้าให้เลือกขายเยอะมากในนี้เขาระบุเลยว่ามีแปดร้อยแบรนด์ดังเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกสินค้าไปแชร์ได้หมดเลยทั้งแพลตฟอร์มก็สามารถสร้างรายได้เข้ากระเป๋าได้ง่ายๆแค่นี้สมัครตอนนี้แชร์ตอนนี้แล้วก็รับเงินง่ายๆแบบนี้ตอนนี้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เก็ทฟิน ดอท มี ครับ เย้ วันนี้วันที่สองแล้วนะครับของการพักที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมีในส่วนของแบบเป็นกิจกรรมที่เราได้ทำร่วมกันกิจกรรมที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้นะครับเป็นแบบทำกาแฟกาแฟมะพร้าวก็วันนี้เรามีนวดด้วยเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมด้วยกันนะครับไปกันเลยโอเคป่ะเราไปกินอาหารเช้ากันดีกว่านะครับตอนนี้แบบว่า สิบโมงกว่าแล้วที่ที่เราจะไปกินอาหารเนี่ยก็คือที่เดิมที่เราทานอาหารมื้อดินเนอร์กันมานี่เหมือนได้ออกกำลังกายทุกวันนะครับเพราะว่าเราไม่เรียกรถเลยเราเดินอย่างเดียว โอ้นี่คืออาหารเที่ยงนะจ๊ะปังมากขนมจีนน้ำยาปูนะต้องบอกว่าปูเขาแบบ feeling แบบแน่นๆไปเลยนะจ๊ะ
อ่ะเราก็นั่งอยู่บนน้องทับน้องไปเลย อย่างนี้ป่ะครับ <laughs> อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ อ่ะแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับสมุย Coconut Coffee นะครับนี่ค่อยๆดูมันจะค่อยๆไหลลงมาตัว coconut เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเราก็จะนั่งดูกันไปเรื่อยๆเอาละเขาบอกว่าเวลาดื่มเนี่ยครับก็ค่อยๆจิบไปค่อยๆกินไม่งั้นมันจะหก
เออไม่ใช่
อืม มันคือกาแฟแหละแล้วก็เหมือนกับมีมีเขาเรียกอะไรวิปครีมอยู่ข้างบนอร่อยดีนะได้กลิ่นมะพร้าวเม็ดมะพร้าวคั่ว อือหือ
ไฮคร วันนี้วันที่ สาม แล้วนะครับสำหรับการที่พักวานาเบลนะครับที่สมุยนี่เองนะครับพลัสเตอร์เนี่ยมาสมุยเนี่ยรอบนี้เป็นรอบที่ สอง แล้วต้องบอกว่าก็ตื่นเต้นเหมือนเคยนะครับสำหรับการมาสมุย เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเรื่องของเรื่องคือการมาสมุยครั้งเนี้ยมันมาจากการที่เราแบบว่าโฮตั๋วเอาไว้ตั้งแต่รอบก่อนนู่นเลยรอบแบบนานมากตั้งแต่โควิดช่วงที่แบบว่าเขาปิดแบบอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็ระบาดอีกรอบหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรรอบนี้ก็ complete นะครับสำหรับการได้มาสมุยนะครับแล้วก็มาพักที่วานาเบลนะครับ เอาละครับ ครั้งนี้เราก็มาพักกัน สาม วัน สอง คืน เรียกว่าจุใจ เป็น feel แบบว่า staycation แบบที่แท้ true นะครับพร้อมกับเอางานมาทำด้วย คือหอบคอมหอบอะไรมา ก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับวานาเบลนะครับเกาะสมุยเป็นแบบช่วงนี้คือต้องบอกว่าเป็นหลังจากที่แบบปิดโควิดมาแล้วเนาะตอนนี้ก็คือแบบเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้ามาพักได้โดยโชว์แบบผลตรวจวัคซีนทั้งหมด สอง เข็มด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีการฉีดวัคซีนหรือว่าไม่มีผลตรงนี้สามารถเอาผลตรวจ เอ ที เค หรือจะเป็นผลตรวจโควิดมาก็ได้เออเอามาโชว์กับที่เคาน์เตอร์สนามบินนะครับแล้วก็บินมาตรงนี้ได้นะครับตอนนี้นะครับเรียกว่าถ้าถ้าเทียบกับแบบสมัยก่อนเนาะก่อนที่จะเกิดโควิดขึ้นเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนอย่างเงี้ยช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนอย่างเงี้ยคือเป็น low season ก็คือ low season ก็คือฝนจะตกทะเลก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังมาได้แล้วก็โชคดีมากๆที่เรามารอบนี้ฝนตกไม่ได้เยอะมากเออก็ถือว่ามาพักผ่อนนะครับหย่อนใจแล้วก็สบายๆที่สมุยแห่งนี้นะครับเอาละครับใครที่มาสมุยนะครับก็มาพักที่นี่ได้แบบพัดนะครับค่อนข้างที่จะ full function เหมือนกันติดริมหาดแบบนี้แล้วก็อยู่ในห้องที่เป็นห้องที่ท้ายที่เห็นแบบว่าเตียงนอนปุ๊บตื่นเช้ามาเจอทะเลรับพลังบวกนี้นะครับก็ได้เหมือนกันฝากไว้นะครับสำหรับวานาเบลเกาะสมุยรีสอร์ทนะครับมาพักกันได้นะครับที่นี่เดินทางแบบใกล้มากๆจากสนามบินนะครับถือว่าดีแล้วก็ work เลยมีครบทุกอย่างเลยนะครับที่นี่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่อนข้างที่จะ private มากๆสำหรับคนที่ชอบ private private แบบนี้มาได้นะครับวานาเบลเกาะสมุยครับก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด See First นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เห็น activity ของผมตลอดเวลานะครับฝากด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปไหนนะครับอย่าลืมติดตามชมผมด้วยนะครับใน Plustor YouTube ครับบ๊ายบาย